ออกล่ายามทงยามตรงอีกแล้วพี่น้องแม่นคือบกคักแต่น้ำพ่อบาดนี้ <laughs> โอ้ยเพียงออกจากปูจากปากจากเข่าคักแต่บาดนี้ เอ้ยมีป่าวะเนาะบาดนี้เนาะ มีป่าคือมีขี้หินเนาะบาดนี้เนาะ ปาดเข่าพ่อไหม เข่าอีพ่อแม่แหน่อื่นเอ็ดอยู่ ตรงไม้เด้อนี่ สิมานบ่นี่ตรงไม้นี่ เบิ่งเด้อมันสิมานบ่ ขยะก็ไปเฮ็ดเอาก็ได้ดอกพ่อ เอาก็คุมากก่อนพี่น้อง โอ้ยยามตรง หน้าทงบาน โว้ เสียง วู้คือเสียงคือป่าใหญ่แท้
เสียงขี้ดิน
เสียง เสียงอัน ขี้หินแห่ <laughs> ป่าใหญ่ก็มีอยู่
เสียงใหญ่ กัน
คือคือปลาเข็งใหญ่แท้ มันเป็นจังใดขี้ดินมันสิเฮ็ดออกได้ง่ายวะ เฮ็ดง่ายอยู่ดอกคันขี้หินแห่ก็เลย
ลงมาดิ โอ้ไปเชียงใหม่
<laughs> เออปลาเข็งใหญ่
เชียงใหม่โป๊ะโป๊ะ
ปลาเข็งใหญ่อยู่เด้อ ปลาเข็งใหญ่อยู่เด้อเพื่อนน่ะ โอ้โห ได้ปุนได้แก้วอยู่พี่น้องขี้ดินกะไหลหลาย